สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะครับ เย้ อ่า ตอนนี้ก็ไม่มีคุณสิทธิ์นะครับ เราก็ต้องทำอะไรด้วยตัวเองนะฮะ ซึ่ง ก็ ตอนนี้เหมืองก็ไม่เจอใช่ไหมครับ ไปขุดกันหลังบ้าน โอเค แต่ว่า ในเมื่อคุณสิทธิ์เขาเขาไม่อยู่นะ เรื่อง การก่อสร้างก็จะหยุดชะงักลง กระทันหัน นะครับ อ่า และเมื่อ การ ก่อสร้างหยุดชะงักกระทันหัน เราก็จะ ไม่พัฒนา นะครับ เออแง่งงนะฮะ ไปเก็บผลผลิต คือว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนไวๆนะฮะ บวกกับไม่สบายก็เลย อาจจะเสียงเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะฮะ แล้วผมก็จำได้ว่าผม เราจะออกไปนะฮะแล้วก็เราจะขุดเหมืองกันเลย นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำเริ่มทำโปรเจกต์ตรงนี้เลยนะฮะ เชื่อมจากชั้นสองนะฮะไปเกาะ นะฮะ อืมน่า นะฮะ แต่ น่าจะไม่ยากมากนะฮะ คลิปที่แล้วนี่ ยาวเป็นชั่วโมงเลย อัพทีนี้น้ำตาแทบไหลเลยนะฮะ ซึ่ง รอบนี้อาจจะอัดคลิปสั้นนะฮะ อาจจะนะฮะ นะฮะ โอ เคเราก็ ถ้าอัดคลิปยาวมันจะนานเกินนะอัพ อัพไม่ไหวนะ แต่ถ้าสั้นเกินเดี๋ยว มันไม่แบบว่า จะ สนุกสักเท่าไหร่นะฮะ คนเล่นเนี่ยไม่สนุก คนดูอ่ะไม่สนุกด้วยนะ บางครั้งก็เบื่อเลยนะ คลิปยาวคนก็เบื่อนะฮะ พูดเรื่องเรื่องเวลา หมดได้หนึ่งนาทีพอดีเป๊ะนะ โอเค คือว่าตอนนี้ผมไม่เจออะไรเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ วาย สี่สิบเก้า นะฮะ โอเค ทันทีที่ Y ถึงสิบสองแล้วยังไม่ ไม่เจอแน่ เดี๋ยวผม ขุดตามสูตรเลยนะ เออ ตกใจใช่ไหมล่ะ ที่ขุดก็จะพักแล้ว ระหว่างนี้ก็ ผมเป็นคนขี้เกียจตัดต่อนะ คือว่าก็เลย ไม่มีการตัดต่ออะไรบ้างนะ แค่ ไม่มีอะไร ก็คือว่าตอนที่ผมอัดคลิปเสร็จเนี่ย แป๊บมันจะแยกแยกเป็นแบบ เป็นไฟล์ให้นะ ไฟล์ละไม่เกิน สามจุดเก้าห้า กิกนะ จะเจอทำ ค่ะ โอเคครับ แล้วก็ มันอาจจะแบบ กันไฟล์เต็มอะไรไม่รู้นะ ช่างมันเถอะ แล้วพอ อัดเสร็จเนี่ย มันจะโอ้ มันจะเป็นแบบหลาย หลายคลิปมากเลยนะ ผมก็ต้อง เอาคลิปเนี่ยมาเรียงเรียงเรียงกันนะฮะ นั่นแหละฮะ แล้วพอเรียงเสร็จก็ต้อง อัปโหลด ซึ่งมันยาวมากนะฮะ โอ้ ทอดก็จะหมดแล้วนะ อาจจะต้องขึ้นบนก่อนนะ เล่นคนเดียวมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่ว่ามันอยากเล่นนะฮะ เล่น แค่สักครึ่งชั่วโมงนะฮะ วาย สิบสี่แล้วครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราจะ เป็นจุดที่เราจะ เริ่มทำการขุดหาแร่นะฮะ ก่อนอื่นเลยเราจะขึ้นบนไปทำสะพานเชื่อมต่อก่อนนะฮะ ด้วยหินนั่นเองนะฮะ แล้วก็รั้วไม้นะ อือฮือ มืดแบบนี้ กลับบ้านด่วน อุ้ย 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 ตูม คุณผู้ชมครับ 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 โอเค อาจจะทำเป็นแบบที่อุดเอาไว้นะ ที่ปิดเหมืองนะ โชเวลผมไม่มีนะ โชเวลไม่มีเลย ก็คราฟเอานะฮะ โอ้ ได้ยินมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ดา เราจะมาถามดินเพื่อไป กลบกันนะฮะ โอเคนะฮะ ซื้อไปใหม่นะ เพื่อทดสอบนะ เผื่อว่าเสียงมันอาจจะดังขึ้นนะฮะ โอเคฮะ เฮ้ยไม่ได้เลย โอเคฮะ แล้วเราก็เอา dark oak wood มามาอุดนะฮะ torch torch นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะ ประตูนะ Holy shit แถวนี้นี่มันอันตรายจริงๆเลย สิบห้าโลในตัวก็มีนะดูแล้ว สติ๊กครับเดี๋ยวทำรัว ทำท็อตด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำเอ่อชั้นสองกันนะฮะ ผมต้องรับบทเป็นช่างก่อสร้างนะ ชั่วคราว เดี๋ยวให้สิทธิ์ไปตรวจสอบคุณภาพอีกครั้งนะว่าจะผ่านหรือเปล่า แล้วก็ให้สิทธิ์แก้ไขนะว่ายังไงถึงจะสวยนะขวานด้วยต้องการขวาน ครับเอาละโอเคนะฮะก็สี่อันวันนี้เป๊ะเลยดีกว่าเขาสองชุดทำไมวะเนี่ยโอเคฮะ อ่า อาจจะรู้เหตุผลได้นะ โอเคครับ เดี๋ยว เราก็จะไม่ทำเป็นกำแพงก่อนนะฮะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวขี้เกียจทำนะ เราจะทำเป็นพื้นปูนะ ปูไปเรื่อยๆนะ โอเค ก็จะสร้างแบบนี้ไป เรื่อยๆเลยนะ ก็โง่แง่กันเต็มเลยนะ โง่แง่นะ โอเค แก๊ก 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 นะฮะ ชอบมากเลยนี่กับพูดนี้ แก๊ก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  อือหือ สายสไลด์ได้ออกโลแล้วฮะ โอเคครับจัดการเรียบร้อยฮะ นะ คือตอนนี้ว่ามีแมลงขึ้นหน้าจอผมแล้ว หน้าจอ โอเค ใช้ pickaxe ไอดีให้พังพังไปเลยนะ อุ๊ อุ๊บสี่ เก็บเวลเลย เวลยี่สิบสองแล้ว นะ กินเสร็จปุ๊บก็ปิดประตูปั๊บนะช่างง่ายได้นะ โอเค โอเค เดี๋ยวไปทำรั้วต่อพรุ่งนี้นะ ปักท็อตไว้ก่อนนะ นะเดี๋ยว พรุ่งนี้เราก็จะทำรั้วจำนวนมหาศาลแล้วนะ นะฮะ สี่สิบน่าจะพอนะ หรือไม่น่า โอเคแล้วก็วางรั้ว นะ เพื่อการตก ใครๆก็รู้นะ เดี๋ยวก็จะทำเป็นบันไดนะ ชึบ อ่า โอเคครับ เราใช้สติ๊กอีกสามหกอันนะ อู้ โอเคฮะ ผมลืมนับไอ้ตรงช่องว่างตรงนี้นะ อ่า เพลง เพลงเกมนี้นี่เพราะดีนะ ชอบมากเลย โอเค ต่อไปคือการทำบันไดนะ ซึ่งบันไดเนี่ย ก็ต้องใช้หินนะฮะ ก็ นะ ก็ได้เวลาลงไปอีกครั้งแล้วนะ หวังว่ามันจะปลอดภัยมากขึ้นนะฮะ นะฮะ โอเค นะ มีเสียงน้ำไหลด้วย โอ้ มีถ้ำอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ ผมยังไม่อยากเจอถ้ำนะ น่า ทันทีเลยเหล็ก เหล็กโผล่มา ก่อนเพื่อนเลย บ่อลาวาก็มีสุดยอด โอเคครับ เล่นแบบนี้ไม่ได้สนุกเลยนะเนี่ย โดยเฉพาะตอนเลาะเหมืองนะ นะเล่นอีกสักพักก็คงจบได้เวลาจบคลิปแล้วนะฮะ เหมืองนี้มืดไม่ได้เลย ไม่อยากไฟกับบอลแล้ว สว่างแบบสว่างสุดๆเลยอะ สว่างให้มันสว่างไป ทั่วทั้ง แบบเลย ล่าหินนะ เกิดอาการระแวงมนนะ ตอนนี้ เอฟ พี เอส ก็โอเคมากเลยนะ ปิดได้แล้ว นะฮะ ผมติดนะฮะแล้วนะเนี่ย โอเค ก็ขุด ขุด แล้วก็ขุด อ่า โอ้นะฮะอีกแล้ว เฮ้ย ก็เล่นกันจนเพลินเลยเนาะ ยี่สิบนาทีเนาะ เออ อุ้ย ตกใจ เอ้ย เหล็ก ไม่มีอะไรฮะ โอเคไม่มี ได้เวลาขึ้นไปทำแล้วนะทำบันได โอเค พอขึ้นมาเสร็จแล้ว ได้วันก็เช้าพอดี ข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะ สี่เสียบนะฮะ กำลังจะพูดว่าสี่เสียบ เออ แค่นี้อ่ะ โอเค ปักทอดให้ทั่วนะ โอเค โอเคครับ เริ่มมืดแล้วฮะ ง่ำนะฮะ อ่า เผาเหล็ก เผาเหล็ก โอเค ไอโปรเจกต์ด้านบนก็เสร็จแล้วครับ เพราะฉะนั้นนะผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ และผมก็เพิ่มกด Caps Lock ไว้นะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ ฝากกดไลค์ subscribe นะ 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 โอเค ซึ่ง ไม่เป็นไรอะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบนะ ถ้าไม่ได้ติดตามมาจนจบก็ไม่เป็นไรอะขอบคุณครับ